สวัสดีครับพระสมเด็จประกวดหมายเลข238ครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับสุโขทัยกำแพงเพชรพิมพ์ใหญ่นะครับ ใบหน้าเสียมด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะมีเรียกว่ากลุ่มที่เป็นปูนปกหอยเนี่ยขึ้นมาเยอะนะครับบริเวณนี้สอบตรงนี้เฉียงนะครับ ซุ้มเนี่ยไม่สามารถหัก นะครับแล้วก็กรอบกระจกตกลงมาอยู่ในบริเวณสัดส่วน golden ratio นะครับ หากจะมองดูภาพแล้วก็เป็นกลุ่มลักษณะผ้าเก่าเก็บนะครับแต่ว่ามีกลุ่มที่เป็น ผงปูนเปลือกหอยเนี่ยขึ้นมาเยอะ ด้านข้างปริแยกด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างแห้งเรียบนะเป็นพระกลุ่มที่เนื้อยังแห้งอยู่นะครับ แต่ในว่าเนี่ยผิวเนี่ยจะมีสีน้ำตาลอยู่บริเวณนี้ครับ และเนื้อเนี่ยค่อนข้างแห้งเก่าเก็บนะครับ โดยมีกลุ่มที่เป็น ปูนเปลือกหอยที่เป็นลักษณะของผลึกนะลักษณะแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาอยู่เยอะมากนะครับ ทำให้บดบังผิว เนื้อขององค์พระไป ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยพระก็ยังมีลักษณะที่ นะครับอยู่ในทรงที่ถูกต้องด้านหลังนะครับเราเห็นรายละเอียดของมวลสารมากกว่าด้านหน้าครับเนี่ยมีพระซุ้มกอกำแพงเพชรหินดินหยกเขียวเล็กๆน้อยๆนะครับจะมีหมดนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่า ก็มีความถูกต้องตามพุทธศิลป์นะครับส่วนลักษณะของเนื้อนะครับก็ มีความสวยงามเฉพาะตัวอีกแบบหนึ่งนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือ พระนะครับ ก็มีความเขาเรียกว่าเก่าเก็บนะครับเก่าเก็บอันนี้ก็จะเป็นของตะไบทองนะครับ มวลสารบางอันอาจจะอยู่ใต้ผิวของ กลุ่มปูนเปลือกขาวนะครับ